English with Teacher ตำลึง
วันนี้จะเรียนเรื่องอะไรนั้นมาฟังเพลงกันก่อนดีกว่าจ้า
Good morning, good morning. How are you today? I am fine, I am fine. I'm fine, thank you. Good afternoon, good afternoon. How are you today? I am fine, I am fine. I am fine, thank you. Good evening, good evening. How are you today? I am fine, I am fine. I'm fine, thank you. Goodbye, goodbye. See you tomorrow. Good night, good night. Good night, my friends.
วันนี้เราจะเรียน G R E E T I N G S greetings greetings แปลว่า คออำคำทออากอทักทออายอทายคำทักทาย greetings คำทักทาย เริ่มด้วยคำนี้ H E double L O คำนี้เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ One more time. H E double L O อ่านว่าอะไร H E L Hill L O Lo รวมเป็น hello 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 แปลว่าอะไร teacher ตำลึงเคยสอนไปแล้ว Hello แปลว่า สวัสดี Hello เป็นคำทักทายง่ายๆ เหมือนกับคำว่า สวัสดี โดยเราจะใช้คำว่า hello ในการทักทายเพื่อนหรือบุคคลทั่วๆไป ไหนทุกคนลองออกเสียงตามสิคะ Hello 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 ตัวอย่างเช่น
Hello พิมพ์ สวัสดีครับพิมพ์
Hello Tom สวัสดีค่ะทอม
เมื่อเราเจอเพื่อนใหม่ เราจะทักทายเพื่อนใหม่ด้วยประโยคนี้ค่ะ Hello I'm Hello I'm แล้วตามด้วยชื่อของตัวเองหรือชื่อของคนกล่าวคำทักทาย Hello สวัสดี I'm ฉันคือ ฉันชื่อ Hello I'm ตำลึง สวัสดี ฉันชื่อตำลึง สวัสดี ฉันคือตำลึง แบบนี้นี่เองนะคะ เราลองมาใส่ชื่อของตัวเองดู three two one Hello I'm ชื่ออะไรใส่ลงไปเลยค่ะ พูดออกเสียงออกมา พูดเสียงออกมาเลย ไม่ต้องอาย ไม่ต้องเขินใดๆทั้งนั้น One more time Hello I'm อ่า ชื่ออะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ประโยคตัวอย่างเช่น
Hello I'm Jane สวัสดี ฉันชื่อเจนนะ Hello I'm Jane.
ทีนี้ก็ทักทายกลับนะคะ
Hello I'm Tom สวัสดี ฉันชื่อทอมนะ Hello I'm Tom.
เกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ แต่สำคัญมากจริงๆ จ้า I'm I'm นั้นมาจาก I และ am I am เมื่อทำเป็นตัวอักษรย่อก็คือ I'm I'm เมื่อเขียนต่างกันอย่างนี้ แต่ความหมายเหมือนกันนะคะ จะเขียน I'm หรือจะเขียน I am ก็ได้ ได้หมดเลยจ้า สำหรับวันนี้ก็จบเกี่ยวกับเรื่องของ Greeting Part one ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และตั้งใจทำงานด้วยนะคะ Goodbye.
Bye bye.
Goodbye.